นี่ ดูดีนะเนี่ย โอ้ อื้อหือ มีความกรอบอยู่นิดนึงแนะนำเลยเว้ย
กราบสวัสดีทุกคนนะคะ และต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีครับผมเป็นไงล่ะ มาอยู่หน้าแมคโครอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเคยทำคลิปนะคะ เป็นแบบรวมเด็ดไอเทมลับตามหาไอเทมลับที่แมคโครกันไปแล้วหนึ่งครั้ง ครั้งนี้เราก็จะมาตามหากันต่อนะคะ เพราะว่าไอเทมลับของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆครับผม แล้วก็รวมถึงจะมาซื้อของตุนเข้าออฟฟิศอีกสักหนึ่งคราด้วย เพราะว่าตอนนี้ที่ออฟฟิศเรียกว่าขาดแคลนเพราะว่าไม่ซื้อตุนมาสักพักนึงแล้วป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าแล้วเราไปตามหาไอเทมลับกันว่า คราวนี้เนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง แล้วไอเทมลับอันนี้เด็ดหรือเปล่าป่ะ และแน่นอนนะคะการมาเที่ยวแมคโครของเราจะขาดน้องผู้หญิงคนนี้ไปไม่ได้นั่นก็คืออิงอิงกึ่งสำเร็จรูปค่ะ เราจะต้องมีน้องอิงในการมาบอกว่าที่ออฟฟิศขาดอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะซื้อของตุนออฟฟิศอะเราไปมุ่งเป้านะคะตามลายแทงกันดีกว่านะคะผมเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราเนี่ยคือการมาตามหาไอเทมลับของแมคโครนั่นเองนะครับผมซึ่งคราวที่แล้วถ้าเกิดใครได้ดู อี พี ที่แล้วเนี่ยหลายคนก็น่าจะจำได้ว่าในการตามหาของเราคือการเปิดโทรศัพท์
ตอนนี้เราได้มาแล้วสี่อย่างที่เราตามหาค่ะ
ไม่แน่ใจว่าอะไรอยู่ตรงไหนก็ต้องถามพี่พนักงานนะคะแต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ครั้งนี้มันจะง่ายขึ้นมากเพราะอะไรทางแมคโครเนี่ยเขาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของลูกค้าที่มาตามหาไอเทมลับเขาก็เลยมีป้ายค่ะทุกคนป้ายที่บอกว่าไอเทมลับอยู่ตรงนี้ค่ะอย่างนี้ชัดเจนมากนะคะนี่รวมเด็ดไอเทมลับแมคโครใหญ่เบ้อเริ่มนี่บอกเลยว่าถ้ามีป้ายนี้ที่ไหนแปลว่าทั้งตู้นั้นอ่ะคือไอเทมลับเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างลองดูค่ะทุกคนกุ้งหมักซอสเม็กซิกันเสียบไม้พร้อมกินอ่ะ
เออ เอาไปย่างอย่างเดียว
เออนี่อันนี้เป็นหนึ่งในอันที่เราตามหาพูดก่อนวันนี้เราจะมาตามหาห้าไอเทมนะคะนั่นก็คือจะมี smoked salmon trout อันนี้จะมีสันนอกเนื้อแองกัสที่เราตามหานะเราจะมีไข่ปลาหมึกแป้งโรตีค่ะอันนี้เด็ดมากอีกอันนึงคือจะเป็นแป้งพายนะคะได้แล้วหนึ่งอย่างของเราจัดไปและอย่างที่สองอยู่ข้างกันเลยทุกคนฉันอยากลองมานานแล้วฉันเป็นคนหนึ่งที่เวลาไปตลาดต่างๆฉันเป็นคนชอบกินไข่ปลาหมึกมากซึ่งโดยปกติเวลาซื้อมาถ้วยหนึ่งสมมติสามสิบห้าบาทเนี่ยมันจะได้ไข่ปลาหมึกอยู่ประมาณสามชิ้นแล้วข้างล่างจะเป็นผักแล้วเป็นกะหล่ำปีแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนใหญ่แล้วเราจะอิ่มจากผักนะคะแต่ว่าอันนี้เน้นๆค่ะคุณขาไข่หมึกกล้วยแช่แข็งคือมีแต่ไข่ปลาหมึกเว้ยถุงละหนึ่งกิโล
จุกจุก
แบบจุกๆคือใครชอบไข่ปลาหมึกห้ามพลาดเลยค่ะอันนี้เพราะฉะนั้นไม่พลาดนะคะไปเฮ้ยอันนี้กุ้งแช่น้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเอาไปแค่เหมือนให้มันแบบไม่ไม่แข็งเอาไปแค่ละลายแล้วก็กินได้เลยเว้ยคือแบบง่ายมากหางกุ้ง lobster ค่ะทุกคนได้หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยไอเทมลับแมคโครเนี่ยมีอยู่กี่อย่างมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวแอบบอกว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่เขามีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเลยเว้ยทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมาที่นี่นะคะมองหาป้ายนี้ให้ดีเพราะว่านี่คือป้ายชี้เป้าที่ทำให้เราไม่ต้องหลงทางไปไหนไกลนะคะมาปุ๊บเจอปั๊บแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะไปตามหาอีกสามอย่างของเรากันไปค่ะ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้ก็คือบรรดาแบบไก่จ้อต่างๆ นักเก็ตต่างๆ เฮ้ย อันนั้น corn dog งี้ เฮ้ย เกาหลีปะ corn dog ค่ะทุกคน
อยากลอง
ถ้าอยากลองก็หยิบสิครับ แต่ยังไม่ใช่หนึ่งในห้าอย่างที่เราตามหานะทุกคน แก อันนี้ดีที่สุดเป็นแผ่นโรตีแช่แข็ง เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันดีมาก เพราะว่าการันตีโดยทุกคนในออฟฟิศส้มหล่นโปรดักชั่นเว้ยว่ามันดีมาก แล้วมันหมดไปแล้ว เราต้องซื้อตุนนะคะ อันนี้คือแบบอยากให้ทุกคนได้ลองกัน คือแบบมันสะดวกมาก คือเราแช่แข็งใช่ไหมแล้วเราก็เอาออกมาแบบละลายนิดหน่อยใช่ไหมรอแป๊บนึงแล้วเราก็เอาลงกระทะได้เลย มันอร่อยมากจริงๆเว้ยอันเนี้ย อันนี้คือแบบต้องซ้ำ และเราก็เจอไอเทมลับอย่างที่สี่ของเราอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือสันนอกแองกัสครับผม ก็เป็นสเต็กนะคะ ที่คุณฟุก request มาว่าอยากกินเนื้อช่วยซื้อให้หน่อยก็เลยอ่ะได้จัดไปเดี๋ยวซื้อไปทำให้ฟุกกินนะคะวันนี้ก็หลายคนก็อาจจะแบบว่าอยากรู้ว่าต้องซื้ออะไรกันที่ไหนนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะมาซื้อนะคะไอเทมลับแมคโครเนี่ยก็สามารถมาซื้อกันได้เลยนะคะ ที่แมคโครทุกสาขา หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกไปที่สาขาเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะคะ ที่แมคโครคลิกนั่นเองค่ะ คือสะดวกสบายมากๆ อยู่ที่ไหนก็ได้กิน ตอนนี้เราได้สี่อย่างแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่เราจะไปตามหาเป็นอยู่ฝั่งเบเกอรี่ เป็นแป้งพายชั้นที่แบบค่อนข้างสำเร็จรูปแล้ว มันเหมาะกับคนที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้ถนัดทำขนมขนาดนั้น หรืออยากจะทุ่นแรงให้มันเร็วขึ้น อ่ะมาแล้วเห็นป้ายแล้วด้วยนี่จ้า สำหรับตู้นี้ของเขาเนี่ยมีแป้งพิซซ่า นันนี่โนนแล้วก็สิ่งที่เราตามหาอยู่นี่เป็นแป้งพายชั้นค่ะป่ะเดี๋ยวเราจะซื้อตุนไว้เผื่อวันไหนได้ใช้ได้ทำและตอนนี้นะคะทางแมคโครค่ะเขามีกิจกรรมพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าแมคโครที่ซื้อไอเทมลับนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ ซื้อครบก็ได้รับไปเลย หนึ่ง เหรียญแล้วสะสมเหรียญให้ครบนะคะ ก็สามารถเอามาแลกไอเทมลับในแอปได้อีกค่ะ กับไอเทมลับ in the box นั่นเอง ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของแมคโครเนี่ยก็สามารถสมัครกันได้เลยนะคะ ฟรีค่ะ เอาล่ะซื้อของครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ออฟฟิศแล้วก็ไปลองทำเมนูไอเทมลับแมคโครกันดีกว่าค่ะ ไป
เอาละค่ะ กลับมาที่ออฟฟิศแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำสามจากห้าที่เราซื้อมาเป็นไอเทมลับนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันดีมากเราอยากให้ทุกคนได้ลองก็เลยจะมาทำให้ดูกันวันนี้นะคะ ก็คือเป็นแผ่นโรตีแช่แข็ง ฟุกอยากกินเนื้อแองกัสก็อ่ะจัดไป แล้วก็ไข่ปลาหมึกของฉันเองนะคะ ไม่เคยทำเหมือนกันนะ ก็จะมาลองทำครั้งแรก อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าเกิดซื้อภายในวันที่ สี่ พฤษภาก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ เช่นแผ่นแป้งโรตีแพ็คนี้นะคะ ก็มีราคาทั้งสิ้นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม เทคนิคเทคนิคนะคะ ให้มันเหมือนละลายไปแล้วนิดนึง แต่ยังไม่ต้องละลายจนสุดนะคะ ไม่งั้นมันจะติด มันจะติดแบบนี้ อืม ไปเลยค่ะ คือมันง่ายมาก อันนี้คือไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ใส่เนยด้วย เพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าเรา healthy แต่ก็เดี๋ยวใส่ชีสอยู่ดี เฮ้ย นี่น้องพองแล้วน้องพองแล้วค่ะทุกคน พองแล้วนะคะหนึ่งสองสามโบเขาให้สวยปะโคตรดี ใส่ชีสกันดีกว่าค่ะ four cheese oh my god หอมมาก oh my god oh my god มาค่ะ คิดว่าได้แล้ว เอ้ย ปึ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้ความร้อนทำงานนะคะ ชีสก็จะเริ่มหลอมละลายดูดีปะง่ายมากถึง ห้า นาทีไหมไม่ถึงด้วย คือแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็จะได้โรตีกินแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันพร้อมนะคะ ต่อไปเราจะทำเนื้อกันค่ะ ตั้งกระทะ เขาบอกว่าเนื้อนี้บ่มมา สิบสี่ วันแล้วเพื่อให้มันนุ่ม หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
จัดว่าชา
เราจะไม่ใส่เนื้อ
เยอะไปปะวะ ไม่หรอก เนื้อชิ้นใหญ่ เนื้อเป็นอาหารที่ทำง่ายสุดแล้วก็ไม่ต้องพะวงเรื่องของความสุกเพราะว่าเนื้อมันสามารถกินดิบได้ด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยก็เอายังหนึ่งสองสาม ว้าวสวยงามมากใส่เนยเพิ่มลงไปค่ะเพื่อความหอมกรุ่นเฮ้ยไฮโซปะล่ะราดเนยเข้าไป นี่เอ้ยดูดีนะเนี่ยดูดีนะเนี่ยอยากลองชิมโรตีก่อนอะมันน่าจะเย็นละ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนโรตีของเราค่ะ มีความกรอบอยู่นิดนึงด้วยนะเพราะว่ามันเริ่มเกรียมอร่อยมาก นุ่ม โรตีมันดีมากเลยทุกคนอันเนี้ยแนะนำเลยเว้ยพี่ฟุกกินแล้วเป็นไงโอเคไหม
โอเค
ใช้ได้นะฝีมือแม่ครัวได้อยู่นะอ่ะต่อไปค่ะเป็นน้องปลาหมึกมาดูกันนะคะว่าข้างในมันเป็นเยี่ยงไร โอ้การทำไข่ปลาหมึกครั้งแรกในชีวิตโห อุ้ยเฮ้ยแต่กลิ่นเริ่มออกว่ะเริ่มมีกลิ่นแบบปลาหมึกที่เคยได้กลิ่นเวลาที่เราไปเดินตามร้าน ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ดูสีซะก่อนทุกอย่างสวยมากค่ะอ่ะเรียบร้อยและเราก็ซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจากแมคโครนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีป้ายไอเทมลับเหมือนกันนะครับผมจะราดลงไปแล้วนะครับเราจะไม่มีการแยกน้ำถ้วยน้ำจิ้มอะไรใดๆโอ้ โอ้ยใครที่ก็แสบปากแล้วค่ะซูดปากแล้วค่ะ
จ้า
ลองลองลอง
ตัวนี้อร่อยสุด
เออ อืม อือหือ โอ้โหควันฉุยและน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อืมเด้งดึงแล้วก็มี texture ของความกรอบอยู่ข้างนอกเว้ยอืมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เลยอ่ะไม่เคยซื้อยี่ห้อนี้นะแบบนี้ลองครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้เลยอืมเฮ้ยอร่อยมากทุกคนเฮ้ยแล้วมันทำง่ายมากแค่ใช้เวลาหน่อยกว่าจะสุกแต่ว่าทุกอย่างทำง่ายมากๆนะคะถือว่าวันนี้แบบภารกิจเรา success นะเว้ยเพราะว่าทุกอย่างซื้อมาก็อร่อยแล้วก็สามารถหาไอเทมครบตามที่เราต้องการได้นะฮะเอาเป็นว่าถ้าคราวหน้าอยากจะให้เราอะไปทำแบบไอเทมลับอะไรต่างๆนานาอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะฮะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับซึ่งหวังว่าคราวหน้าจะไม่ใช่ครัวนี้แล้วครับ หืม